จ๊ะนงผณีครับ
กด subscribe กด subscribe
และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณจ๊ะนงผณีมหาดไทยขอบคุณมากที่ได้มาร่วมรายการ
ให้ถึง ร้อย sub สวัสดีครับ พบกับช่อง Home สามสี่สองห้า Channel และอยู่กับช่วงรีวิวของนะครับ เป็นช่วงไม่ใช่เป็นช่วงรีวิวของ แต่เป็นช่วงรีวิวนะ นี่ รองเท้า My Mate แนท รุ่น Move รุ่นสองฉลองสิบล้าน Subscribe ใครเคยได้ยังตัวนี้ ใครได้กันยัง เพราะว่าคืออะตอนแรกเขาบอกเขาจะได้สิบสี่ สิบห้าเขาเปิด pre-order ตั้งแต่เจเออ น่าจะตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดจนเอ้ยวัน วันที่สิบ สามสิบจนถึงเก้ามีนามั้งจำไม่ได้ แต่ว่า คืออะ My Mate เนี่ยเขาบอกจะจะได้ประมาณสิบห้า สิบสี่เมษาแต่พอ My Mate นะเขาไปอเมริกาแล้วไปหาแม่แล้ว เขาก็ต้องกักตัวฉีดวัคซีนเขาก็เลย ส่งเช้า วันนี้วันที่สิบ หก เอ้ยเนี่ย วันนี้วันที่สิบสาม วันนี้วันที่สิบสามเนาะ เราได้ของมาสดๆร้อนๆเรามาดูกัน นี่เราจะแกะกันเราก้มกล้องให้ดูแล้วเนาะ แล้วมันมีสามห้าสีมั้งทุกคน แต่ค่อย มีสีส้มสีโกโก้สีดำสีขาวสีแดงมีห้าสีเอาใหม่โกโก้ส้มขาว แดงดำเราสั่งแดงมา แต่ขาวก็สวยนะแต่สั่งไม่ทันแล้วเราสั่งสีนี้มาแล้วเราก็ต้อง ใส่สีนี้ รองเท้าเก่าพังแล้ว ที่จริงเราเป็นแฟนคลับเราก็เลยอยากจะสั่งมาด้วยแหละ โหแล้วกล่องเขาพิเศษกว่ารุ่นใหม่อีกนะทุกคนนี่หน้ากล่องก็เป็นอย่างนี้ นี่ และตอนแรกทุกคนถ้าทุกคนไปดูช่องช่อง My Mate อันแรกอ่ะเขาจะให้ เงินอะไรอย่างเงี้ยแต่เขายังไม่ได้ลงคลิปไป เซ็นเลยเพราะเขาต้องรีบเออ ไอ้ยะ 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 ไอ้ยะเจอลูกแล้วไอ้ยะ นี่ไง ลูกพี่เนท พี่หมี พี่ก๊อฟพี่นายโค้ชนาย แล้วก็ชาร์ตี้ ชาร์ปเพียว เพียวลี่พาย จูน เอ็ม พี่บอยรีวิวของ และกล่องนี้เขียนว่า My Mate แนท x อีโต้ Lab เดี๋ยวไปดูกันต่อ นี่ก็จะ ของก็จะเป็นแบบนี้ กล่องเป็นอย่างนี้ ผมสั่งเบอร์ สีแดง สามสิบเจ็ด นี่ ด้านซ้ายก่อน มีลายเซ็นของทุกคน มีของ มีลายเซ็นที่ อันนี้ลายเซ็นพี่เนทอันนี้ลายเซ็นพี่หมี อันนี้ลายเซ็นพี่บอย อันนี้ พี่ อันนี้น่าจะอันนี้อะพี่หมี พี่เนท อันนี้ นาย พี่นาย นาย อันนี้พี่บอย อันนี้พี่ก๊อฟ อันนี้พี่จูน อันนี้เพียว อันนี้ พี่ช้า พี่เอ็ม นี่กล่องเป็นอย่างนี้ให้ เรามาเปิดกัน ว้าว หูกลิ่น โอ้ย แล้ว ว้าว นี่ เดี๋ยว ในกล่องก็จะมีแค่นี้นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มีเท่ มีสติกเกอร์พี่เนท แต่ก่อนน่ะ คนที่โชคดีก็จะได้เงินแต่ไม่รู้ครั้งนี้เราไม่ได้อะแต่ว่ากล่องครั้งก่อนไม่ได้เป็นลายเซ็นแบบนี้เขาจะเซ็นไว้ตรงนี้เลย โอเค ขอกล่องก็จะเป็นสีแบบนี้กล่องหนึ่งสวย เดี๋ยวเราเอากล่องวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยรีวิวกล่องอย่าง ชัดเจนอีกที ขอรีวิวรองเท้าก่อน เขาก็จะใส่แบบนี้มาให้ เราขออนุญาตแกะออกนะครับ นี่ แล้วเขาบอกว่า มีป้ายแท็ก ป้ายแท็ก My Mate แนท ไลท์ My Mate แนท เป็นรูปโลโก้ไลท์ แล้วก็ป้าย เราซื้อวันที่ รองเท้านี้ผลิตวันที่ สิบแปด เดือนสี่นะ เราอะขนาด สามสิบเจ็ด นิ้วรุ่น เอ เอช ร้อย สีแดง สี่ร้อยห้าสิบ บาท ก็ ถือว่าคุณภาพแบบนี้ก็ถือว่าดี หนึ่ โลโลโก้ โลโก้ช่องพี่เนท อันนี้ไลท์เป็นไงไลท์ ตัวนี้ก็จะเขียนว่า My Mate แนท x กีโต้ Lab เขาบอกว่าตัวเนี้ยพอใส่ไปแรกๆมันจะดูไม่นุ่ม แต่พอใส่ไปเรื่อยๆดูนุ่ม นี่ และรองเท้านี้มีความพิเศษนะ ตรงนี้ ทุกคนบางคนก็ชอบถามพี่เนทเคยไปดูว่ามันกันลื่นไหมมันกันนะครับ ตรงนี้จะมีตัวจุ๊บจุ๊บ เดินไปมันจะจุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะ เดี๋ยวจะตอนที่พ่อเรามาแล้วเราจะถ่ายตอนจุ๊บนะ เราไม่มีตากล้องถ่าย <laughs> อันนี้เราตั้งกล้องถ่าย จะเป็นเม็ดเม็ดจุ๊บจุ๊บอ่ะนี่สองข้าง มีหนึ่งเมตรสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเมตร ดูดิตรงตรงท้ายอ่ะเขาทำเป็นโลมัน มันเป็นแบบเหมือนลายลายเนี้ย <laughs> ลายโลโก้กีโต้อ่ะ จะคล้ายๆเป็นอย่างเงี้ย อ๋อลืมไปลืมอ่านให้ตรงนี้ นี่ตอนเดิน
I put the team on my back. I do it all for the family. Everyone think they can rap. Nobody ever gon' challenge me. Starting my week on a Sunday. They think they can make it a one day. I just been ready to take off. Waiting my turn on the runway. Never be turning around. Never be turning around. Ayy. Never be slowing it down. Never be slowing it down. Ayy. I keep my foot on the gas. I keep my foot on the gas. Ayy. I know I'm never gon' crash. I know I'm never gon' crash. Ayy. Never be turning around. Never be turning around. Ayy. Never be slowing it down. Never be slowing it down. Ayy. I keep my foot on the gas. I keep my foot on the gas. Ayy. I know I'm never gon' crash. I know I'm never gon' crash. Ayy. Everyone making excuses. I've been busy making music. They just wanna see me fall off. Know that I'm never gonna lose it. Gotta.